สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขโผสุขคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับผม นะครับ อยู่ที่โกดังเช่นเก่าเช่นเคยครับ เพิ่มเติมคือว่างงานครับช่วงนี้ครับ ฝากไว้แน่ เช่นเดิมครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997กับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ นะครับ ราคาเป็นกันเองครับไปตามงบไปตามราคาที่ว่าจ้างกันมา ราคาถือกันไป ตามถือแพงกันไปตามแพงนะครับ ถือกันไปชุดหน่อยครับผม นี่ครับ ทีมงานเขาก็ได้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำครับอยู่ นี่ก็มีครัวครับจุดโกดัง มีครัวทำอาหารหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ บาง ทำอาหารการกินน้ำกันครับอยู่โกดัง กินน้ำกันหักกันแพงกันคือข้าวเหนียวปั่นหนึ่งไม้ยาสิเพศจากมันคือน้ำถือข้าวเหนียว งานก็ซอยกันทำ ครับ มื่อนี้ท่านอาจารย์สายันก็เดินทางไปที่ จังหวัดอุดรธานีไปบ้านพักเสียงอีสานนะครับไปหาเมียนุกครับผม ไปคุยเจรจากันเรื่องระบบเสียงนี่แหละครับผม ระบบเสียงเขาก็คืบหน้าไปไกลเติบเลยครับ ล่อแต่แอมพาวเวอร์ครับ เสียงแหลมเนาะเคลื่อนเสียงแหลมเนาะ โฟไฮนะครับนี่เริ่มใส่นาใส่ยังเริ่มใส่นาแล้วครับนาตู้ โมเมนต์นาเป็นท่านเดียวนะครับนี่ถึงก็มีมาติดอีก เอาเป็นบอกฟองน้ำมาติดอีกครับ เพื่อความสวยงามนี่เรียบร้อยหมดเลยเดี๋ยวจะ ตู้เสียงแหลมนะครับ8ตู้ครับ มาฮอดก็สิขึ้นรถด้วยครับเนี่ยขึ้นรถ2ล้อนะครับพร้อมแอมพาวเวอร์ก็จะขึ้น ใส่รถครับผม เป็นแอมวาเทค จากบริษัทเอนจิเนียร์นะครับวาเทคนะครับ สนับสนุนโดยเฮียอ้วนวาเทคครับผม เสียงกลางก็เป็นของอาเมเจอร์ครับผม ข้างละ14ใบ สุดยอดแน่นอน สิคักบ่คัก รอติดตามฟังนะครับ มือเปิดวงพนละเสียงจัดจานสำไรกะ FC เสียงอีสานห้ามพลาดเด้อครับเด้อ นะ รับรอง อาจารย์สายันไปจูนให้จูนระบบเสียงแน่นอนครับผม คำเศร้าก็คงเป็นไอ อาจารย์ประจำวงเพิ่นนั่นแหละครับ นี่เบิ่งบรรยากาศโกดังครับ กับผมกับบริไปไซมาไซช่วงนี้เพนเดือนหน้าจังสิพ่อมีงานอยู่ครับเดินทางไป แถวสารคามพุ่นนะครับ มื้อนี้ เสมสร้างกะพักครับ ของขาดนะครับของมื้อนี้เขาหยุดเนาะ อุปกรณ์ ในการก่อสร้างเพราะว่าเป็นวัน แม่เนาะครับเนาะ วัน10 42วันแม่แห่งชาติเนาะ วันหยุดข้าราชการ ก็เลย ร้านกับปิดร้านขายเหล็กขายหยังกับปิดว่าสันเอ้าบ่ได้ซื้อ ลูกพี่มากคนละ นี่ครับเฮียหมูหนุ่มพเนจรเจ้าของหนังภาพยนตร์นะครับติดต่อเข้ามาได้ครับเฮียหมูครับอยากได้หนังฟิล์มหนังดิจิตอลมีเบิดครับอยากได้เรื่องใดก็โอ้ได้เบิด หนัง ได้ทุกหนัง ตอนนี้เพิ่งกำลังกินหนังกันครับเนี่ย จีหนังครับจีหนังวัวหนังควายครับต่างเพิ่นกำลังทุบต่ำต่ำต่ำอยู่ข้างนอก นะครับสากฝากนะครับสำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับรถแห่นี่ครับ รถแห่ แล้วก็ภาพยนตร์นะครับเนาะ ช่วงนี้ก็โอ้เงียบอีดีครับพี่น้องเอ้ย สู้ๆครับผู้ได้เฮ็ดเครื่องเสียงครับเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันนะครับผม ผู้ได้รับชมคลิปนี้แล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยสุผู้สุคนครับอยู่ดีมีแห้งครับผม นะครับเฮ็ดงานกิจการยังก็ให้รุ่งเรืองครับผม มักกะไรถึกใจกะแช่นะครับอ้าวคลิปนี้คงสบายซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ